ทำไมแต่ละคลิปนะครับ พี่ทรงผมไม่เหมือนกันเลยครับทุกคน ร้านตัดผมนะครับ ก็ร้านไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนเนาะ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้นะครับ ก็อยู่กับช่อง Station Studio นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับแค่หนึ่งข้อนะทุกคนก็เป็นตัวอย่างนี้เลยครับ ทำไมแต่ละคลิปนะครับ พี่ทรงผมไม่เหมือนกันเลยครับทุกคน ทำยังไงดีครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับผม ก็คือเมื่อก่อนนะครับผมผมยาวมากเลยครับผมผมนี่แหละยาวมากก็คือยาวประมาณเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเซิร์ฟให้ดูนะครับ นี่ครับ ยาวไหมล่ะครับทุกคนโอ้โหยาวถึงคิ้วอะครับ ก็คือใกล้เปิดเทอมแล้วนะทุกคนเนาะตอนนั้นอะก็คือพ่อผมก็ไม่ยอมเนาะให้ผมแบบตัดแบบผมสั้นนะเนาะ ใครจะไปด่าได้อะเนาะโอ้แล้วก็ผมจะไปโรงเรียนด้วยไงแล้วก็ เอ่อกฎของโรงเรียนนะครับเขาบอกว่าให้ตัดทรงผมนักเรียนนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยห้ามเกินสี่เซนนะครับก็คือประมาณนี้ตอนเนี้ยห้ามเกินสี่เซนผมก็เลยไปตัดร้าน ร้านตัดผมนะครับก็ร้านไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนเนาะเขาก็ตัดประมาณนี้ครับตัดตรงนี้ครับตัดตรงนี้ออกหมดเลยนะครับผมตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วก็ตัดตรงเนี้ยแบบ อ่ะทุกคนเดี๋ยวถ้าทุกคนคิดว่ายังไม่เห็นนะคะตอนนี้ผมตัดผมเดี๋ยวผมให้ทุกคนนะครับเข้าไปในคลิปวิดีโอในช่อง เอ่ออะไรนะตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อยูช็อตเป็น เป็น Sport Musical นะคะไปติดตามได้ครับเป็นคลิปนี้เลยครับผม นี่ครับผมก็คลิปนี้นะครับไปดูได้นะครับทุกคนก็แบบทรงผมก็เป็นแบบนี้แหละก็คือทุกคนคิดกันแล้วนะครับว่าทำไมทรงผมของผมนี่มันเหมือนเดิมมากเลยก็คือผมตัดไปสองรอบครับทุกคนขอบอกเนี่ย ตรงนี้นะครับยาวเลยครับผมดำเลยผมก็เลยไปตัดอีกรอบหนึ่งก็ขาวนะครับก็คือร้านร้านตอนเนี้ย ข้างนี้ขาวนะครับข้างนี้ดำนะผมก็ อะไรวะข้างนี้ดาวนี่ข้างนี้ดำ ผมก็เฮ้ยมันตัดดีไหมเนี่ยก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็มันก็ยาวอีกเนี่ยยาวก็ไม่เท่ากันนี่ขาวอันนี้ดำนะครับผมก็นี่ก็ จบมีเพียงเท่านี้นะครับ คิว แอนด์ เอ แอนด์ เอ จริงหรือเปล่า ดูจากทรงผมสิครับทุกคนคิดว่าเหมือนกันไหมเนี่ย เนี่ย ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างนะครับคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับหนึ่งข้อนะครับคำถามของ ทุกคนใน YouTube ของผมนะครับก็ใคร ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้นะครับมี อี พี สองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ถึง สองร้อย sub ด้วยนะครับเพราะตอนนี้นะครับ ช่องของผมนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะทุกคนเนาะเออไปกด sub ด้วยนะครับ ผมจะได้ถึง หนึ่ง สองร้อย sub เร็วๆนะครับก็ทำอะไรอีกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ผมลงเพลงไปแล้วนะครับทุกคนก็จะมี เอ็ม วี ตอนไหนนะครับ ก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคน bye ครับผม